สวัสดีครับผม สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ สวัสดี FC ของหมอลำไก่น้อยครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งเวทีของหมอลำเสียงวิหกครับ นกพงศกรครับพี่น้อง ซึ่งเพิ่นอยู่ที่ตลาดใหม่พี่น้องครับ พาพี่น้องมาเบิ่งครับบรรยากาศของตลาด แต่ว่าเบิ่งแล้วยังตั้งเวทีบ่ทันแล้วครับพี่น้องครับ แหม แม่นเวทีเพิ่นอยู่บ่วะ มื้อแลงนี่พ้อกันแน่นอนครับพี่น้อง ของก็หลายครับพี่น้องครับ หมอลำไก่น้อยเข้ามา แม่นอยู่ดอกครับ แม่นเวทีเพิ่นอยู่ แหม พี่น้อง แต่ว่าไก่น้อยบ่ฮู้ว่าเป็นของทีมงานใดครับพี่น้อง ผมเข้ามาในบริเวณงานครับ กำลังย่างเข้ามาพี่น้อง โอ้ กำลังขึ้นฉากครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งในงานครับ อันนี้บรรยากาศของตลาดครับ ลานจอดรถกว้างขวางพี่น้อง ครับ โอ้ สวยงามครับ เขาเจ้าเอาหมอลำเสียงวิหก นกพงศกรครับ มาลงครับพี่น้อง เดี๋ยวไก่น้อยสิเข้าไปเบิ่งในงานครับพี่น้อง อ่ะ ฝากพี่น้องส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันรอบต่อไป เอา สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาเบิ่งรอบบริเวณในงานครับ โอ้
เพราะว่า 5 โมงก็จะเอาแมคโครเข้ามา
สุดยอดครับพี่น้อง บริเวณกว้างขวางครับ โอ้ ทีมงานเขาเจ้ากำลังเร่งครับพี่น้องครับ โอ้ นะครับ เดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เป็นเวทีของหมอลำเสียงวิหกครับ นกพงศกร พี่น้อง บริเวณที่เป็นตาไงแต่ว่า เราพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งใกล้ๆนะครับพี่น้อง มันอาจจะสั่นนิดหน่อยนะครับ โอ้ คือเป็นตาไงแต่ครับ ฮัลโหลครับ คือเป็นตาไงแต่ครับ
ก็จังว่า
เพิ่นคือบ่เอาน้ำมาหดให้หมอลำแหน่ คือเป็นตาไงนะครับ โอ้ ทีมงานกำลังเร่งครับพี่น้อง โอ้
ลงมาแต่สูง
เวทีสวย เป็นตาไงคักแท้
โอ้ย อุบับอุบับไง
โอ้ เป็นยังไงผมว่า
อีกจักคน
เป็นยังไงอีหลีพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ทีมงานกำลังเร่งครับ เวทียังสวยครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นชุดตู้แขวนครับ โอ้ อลังการครับ ชุดตู้แขวนนี่น่าจะเป็นของที่กำนันแพรเป็นผู้รีวิวนะครับพี่น้อง ชุดวอเทคกลางอเมเจอร์ครับ โอ้ สวยงามพี่น้องโอ้พุ่นน่ะ เวทียิ่งใหญ่พี่น้อง ทีมงาน เขาเจ้ากำลังเร่งครับพี่น้องครับโอ้มอนิเตอร์เอกซาวด์ตัวนี้ โอ้มอนิเตอร์คือสวยแต่มอนิเตอร์ นี่ครับมอนิเตอร์ครับมอนิเตอร์เอกซาวด์ โอ้ เสียงเดียวมีกกไม้ขวางนะครับ เวที เดี๋ยวพา FC ไปเบิ่งข้างๆนี่แป๊บหนึ่งครับ เอามาเบิ่งต่อครับพี่น้องโอ้ รถอลังการครับพี่น้อง สวยๆครับพี่น้องโอ้รถนะ นี่เป็นรถไฮดรอลิกนะครับ โอ้เป็นตาไง เพิ่นคือบ่เอาน้ำมาหดให้ <laughs> ผมว่าเป็นตาไงผมว่า เป็นตาไงไหมป๋า กะเทยมาเต้นมื้อแลงสิบ่คักบ่หยัง <laughs> เป็นตาไงครับแบบว่า ได้ขี้ดินครับว่า แม่นครับ เป็นตาไงโอ้ทีมงานเพิ่นสุดยอดครับพี่น้องครับ สถานที่มันจำกัดนะครับพี่น้อง อลังการงานสร้าง นี่เป็นทีมงานของ เสียวิหกครับ หัวหน้าวงครับนกพงศกรฝาก FC นะครับผม FC ของ เสียวิหกนะครับเด้อเขามาให้กำลังใจครับพี่น้อง สุดยอดครับแม่ เป็นยังไงพวกเจ้าเลย
บ่ว่ากะสร้างเด้อนี่
เดี๋ยวถามหน่อยเนี่ยรถบัสขึ้นมาเลยพอเห็นเพิ่นโพสต์อยู่รถบัสกำนันแท้บางนี่รถบัสกำนันแท้
ว่ากันนั่นแท้ขายแล้ว
เพิ่นขายรถมาเพิ่นหารอคันใหม่เห็นบ่
รอคันใหม่ค่ะขายแล้ว
โอ้ รอเบิ่งเป็นตาสวย
การนายกเครื่องบินเห็นครับ
โอ้ย รถมันจะไปลงใส่ป๋าไปลงใส่ มันมีหม่องลงดอกเครื่องบินนั่นน่ะ
เป็นหัวลากเลยยังยาก
โอ้เบิ่งครับพี่น้องครับมันเจ้าเล่งกัน เวลามีหลายครับพี่น้องแต่ว่าเสียอย่างเดียวคือว่าสถานที่ครับ เป็นยังไงพี่น้องต้องเอาน้ำมาหดครับเบิ่งหรอ
อยู่ในโคกที่ก็หลอก
<laughs> เป็นยังไง โอ้ อลังการครับพี่น้อง โอ้เข้ามาเบิ่งพี่น้องครับแม่นี่เป็นชุด วอเทคครับพี่น้องเครื่องเสียงอลังการงานสร้าง เห็นอยู่นี่ผมว่า บ่ต่ำกว่า30ครับทีมงานครับ ผมว่าพี่น้องเพิ่นบ่ต่ำกว่า30ครับพี่น้องนี่แหมจุด เวทีนะพี่น้องเนาะ สุดยอดเลยพี่น้อง คุณครับนั่งร้านเนาะโอ้เพิ่นอยู่ข้างเทิงพุ่นครับพี่น้อง เป็นเครื่องเสียงโอ้อลังการสวย สวยงามครับ เครื่องเสียงครับ โอ้ นี่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ว่าได้ครับพี่น้องครับ คอนเสิร์ตใหญ่ก็ว่าได้พี่น้อง เวทีอลังการงานสร้างพี่น้องโอ้ สุดยอดนะครับ มื้อแลงนี่ได้เบิ่งกันแน่นอนเลยพี่น้องโอ้ พุ่นผู้เพิ่นอยู่ข้างเทิงมาพี่น้องโอ้ นั่งรถ อลังการพี่น้องฝาก FC หมอลำเสียงวิหกนะครับพี่น้องเขามาให้กำลังใจครับ มื้อนี้อยู่ที่ พัทยาครับอยู่ที่พัทยา อำเภอ บางละมุงนะครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งฟังพุ่นครับพี่น้อง เอาพาพี่น้องมาเบิ่งฟังวีนะครับพระเจ้ากำลัง เบิ่งครับ พาเบิ่งฟังพี่ครับพี่น้อง โอ้กกใหม่กันหลายพี่น้อง มาเบิ่งฟังนี่นะครับ กำลังเร่งพี่น้อง มาเบิ่งฟังนี่นะ โอ้ ฟังพี่กันแล้วแล้วครับพี่น้อง เครื่องเสียงครับบ่ธรรมดา แม่ง โอ้อลังการครับพี่น้องเสียงวิหกปีนี้ โอ้นั่งลานไหม10 กว่าชั้นพี่น้องครับอลังการเวทียิ่งใหญ่ ที่ผมเบิ่งอยู่นี่ทีมงานบ่ต่ำกว่า หลัก30ครับพี่น้องครับ โอ้ใครอยู่มีปลามีหยังอยู่เนาะสบายอยู่ตอนนี้ แถวนี้เย็นอยู่
ของน้ำก็สะดวก
ห้องน้ำสาธารณะผมว่าหม้องนี้เย็นอยู่ครับ หม้องนี้ใครอยู่หม้องนี้ มีกรงไม้กรงไหลลมเย็นดี เนี่ย มันเป็นยังไงใส่เจ้านี่เราปลาสังเกตอยู่ปลาดิ ถ้าเจ้าต้องเอาน้ำมาหดจังหน่อย
ผู้ใดสั่งมาอย่างกี่ที่ดี
เอามาอย่างสีไม่ดีเอามาเอากรงไม้ออกบ่ <laughs> โอ้พี่น้องครับ อลังการงานสร้างครับครับเบิ่งเวทีเบิ่งเครื่องเสียงครับ
ลำโพงเด็ดเขาบอกไงมีเสียงอะไร
ปีนี้หมอลำเสียงวิหกเพิ่นอลังการงานสร้างครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าแถวนี้สิปล่อยได้เต็มที่แล้วครับเพราะมันนอกเมือง ไปมาเขาเจ้ามาดันข้างหลังให้ยายพระเจ้าดิ ถอยเลยครับถอยเลยครับเพอจะมาดันยาให้
ลูก เกียดแล้ว
<laughs>
เปล่านะครับไอ้คนลูกพันเจ้า
อ่ะพี่น้องฝากพี่น้องครับเนาะมวลซืนหัวเซลเหมือนแรกมาเบิ่งกันนะพี่น้องครับ อลังการงานสร้างครับหมอรำเสียงวิหกนะครับพี่น้องครับจวดจาดฟาดบึง ขอบคุณพี่น้องอะไรขอบคุณครับผม